กราบสวัสดีกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมต้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจมไฟเยอร์ด้วยนะครับผม ก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะผมหลังการใช้งานนะผมของ LEAD หนึ่งสองห้านะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผม ก็ผ่านไปสี่เดือนแล้วนะครับผมที่เออมีลมหนาวเข้ามาแล้วนะผมก็ยังเหงาอยู่เลย แฮ่ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นมุกนะผมมาเล่นเอ้ยมารีวิวรถนะครับผม สภาพหลังการใช้ไปสี่เดือนนะอ่าสี่เดือน มามองภายนอกกันก่อน เดี๋ยวค่อยบอกครับผมว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้างนะครับผม ฝั่งนี้มืดนิดนึง นะครับผมภายนอกก็ ดูเหมือนเดิมนะ อ่ะ ผมขอบอกข้อเสียก่อนดีกว่านะครับผม ก็อ่าสำหรับข้อดีข้อเสียของแต่ละคนนะผมมีไม่เหมือนกันนะผมก็ นะมีไม่เหมือนกันสำหรับผมผมก็มีของผมนะสำหรับเพื่อนๆก็มีของเพื่อนๆนะครับผม อ่าสำหรับผมข้อเสียนะ ผมจะแบ่งเป็นห้าอย่างแล้วกันเอาเป็นอย่างแรกก่อน อ่าช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานะผมเละมาก นั่นคือบางคนหลัง นะครับผมนี่ข้อเสียข้อที่หนึ่งสำหรับคนซื้อลีดนะครับผม เนี่ยนะผมมันจะวักเข้านะผมเละเนี่ยตรงนี้จะเละเลยอ่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยบางคนเขามันสั้น นะครับผมมันสั้นแล้วแบบน้ำมันวักเข้า เราก็ต้องทำใจหน่อยนี่ครับผมเป็นไงแผ่น แต่ก็ดีนะมันแบบไม่ไปข้างในอ่ะ ข้างในยังดีอยู่นะครับผม นี่ผมก็ล้างมาแล้วนะผม ก็ไม่ล้างนะโอ้โหเละเนี่ยท่อเละนะครับผม ท่อแล้วก็เนี่ยข้างในนะผมกอง เอ่อหม้อน้ำก็เละอยู่นะ ข้างหน้าก็เหมือนกันนะผม เนี่ยข้างหน้าก็เละเหมือนกัน ล้อมันจะวักเข้านะผมแล้วก็เข้าไปทางรูข้างในนะผมซึ่งเป็นถังน้ำมันนะ ผมว่าถังน้ำมันนั้นเป็นสนิมง่ายนะผมแบบรุ่นนี้นะ ข้อเสียข้อที่สอง โช้คอ่า โช้คหลังโคตรโดด นะผมโช้คเดิมๆของเขาก็โดดมากเนี่ย โช้คเดิมๆโคตรโดดโอ้โหแบบกระแทกดึงดึงดึงอะนั่งคนเดียวนะผมแบบลงคอสะพานอะโดดมาก ก็เปลี่ยนได้นะผมให้เป็นแบบ rebound นะผม ปรับระยะได้อ่าก็ดี ข้อที่สามน้ำมันนี่ฝาถังมันกระดอกกระแดกนะผมมันหลวม แต่มันมีคลิปอยู่นะผมที่ดูใน YouTube มาเขาแบบทำได้นะ แต่ผมว่าเออปล่อยอย่างนี้แหละเดิมๆดีแล้ว ไม่อยากไม่ต้องดัดแปลงนะผมก็อาจจะไม่ค่อยรำคาญเท่าไหร่อ่ะ แต่คือแบบบางคนก็ไม่ชอบเนาะมันกระดอกกระแดกอะนะ <laughs> อ่ะข้อที่สี่ เบรกหน้า เบรกหน้าสำหรับผมนะ มันแบบเบรกไม่ค่อยอยู่อ่ะคือหนึ่งจานมันเล็ก จานเล็กมันเบรกไม่ค่อยอยู่นะผมมันเบรกแล้วต้องแบบใช้ระยะนิดนึงอ่ะระยะแบบลากอะตื้อฝาหยุดเนี่ยผม ข้อที่ห้า ข้อสุดท้าย คืออะไรเอ่ย น้ำมัน ถามว่าประหยัดไหม เพื่อนๆนึกเอาสองวาล์วกับสี่วาล์วอะนะ วาล์วเยอะมันก็ต้องกินเยอะ โอ้น้ำมันกินเยอะ เพราะว่าอัตราการเผาไหม้จะเยอะกว่าผมสี่วาล์วอะ ก็อาจจะกินน้ำมันเยอะกว่าสองวาล์วนะครับผมแต่ก็แลกกับข้อดีคือมันก็แรงขึ้นนิดนึง นะผมสำหรับรถเดิมๆอ่ะแถมให้นะผมก็ ถ้าอยากให้แรงนะ ไปแบบว่าไงอะ remap อ่ะ remap แล้วก็ไล่ข้างนะผมครูจามไล่เม็ดนั่นแหละตามสูงเขา remap แล้วก็ไล่ข้างอ่า ไม่ก็เปลี่ยนท่อ ถ้าแบบเดิมๆไม่ยุ่งอะไรกับมันนะก็คือ ไล่ข้าง ไล่ข้างแล้วก็ remap แล้วก็เปลี่ยนท่อด้วยนั่นแหละครบ น่าจะวิ่งดีกว่าเดิมนะครับผมเนี่ยดูดูท่อเขาให้มาสิ เนี่ยรูเข้านิ้วก้อยแต่เครื่องเขาแรงนะ เนี่ย เครื่องเขาแรงแต่เขาให้แบบท่อมาแบบเนี้ยรูเล็กอ่ะอ่าอ่าเปรียบเทียบกับร้อยสิบ นี่รถของผมอีกคัน เปรียบเทียบกับร้อยสิบอ่าดูใหญ่กว่าไหมล่ะนิ้วโป้งใหญ่ได้เลย ครับผม โอ้โหคือเขาหมกอ่ะ รถมันแรงแต่เขาหมกนะครับผม ข้อดีข้อหนึ่งที่ผมขับมานะสี่เดือน รู้สึกขับชิวนะครับแบบ ชิวๆอ่ะนั่งชิวๆแบบดึงๆตึงๆอ่ะ <laughs> ผมขับชิวๆแล้วผมก็ได้อยู่นะแบบไม่ต้องซิ่งไม่ต้องรีบผมขับชิวๆแบบแอ๊กๆอ่ะอ่ะ อ่ะข้อสองการใช้งานนะผมก็ใช้งานผมว่าก็ดีนะ สำหรับการเลี้ยวการอะไรพวกนี้ดีนะการแบบซอกแซกครับผมตามถนนตามไฟแดงนะผมการเลี้ยวแบบในซอย ตามตลาดนะรถจ่ายตลาดอ่ะ <laughs> ผมว่าก็ดีนะคล่องตัวดีนะผม ข้อที่สาม ช่องเก็บของ ก็ที่บอกไปผมช่องเก็บของคือมันก็นะอยู่บล็อกก็กว้างนะผมใส่ของได้เยอะใส่ตลาดได้นะผม ก็ช่องเก็บของข้างหน้ายังมีอีกนะผม นี่ยังมีอีกใส่ขวดน้ำได้อะขวดน้ำแบบ ปานกลางอะใส่ได้ขวดโออิชิใส่ได้ นะครับผม แล้วก็มีตะขอเก็บของเกี่ยวของได้แต่อย่าหนักมากนะ เพราะมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะสำหรับผมนะ อ่ะก็ประมาณนี้ ข้อที่สี่ ก็คืออยู่กว้างๆอะรวมกันอ่ะข้อที่สี่โอเค ข้อที่ห้าผมว่าขนของได้ไหม สำหรับผมเป็นคนทำงานที่ร้านขนส่งของนะโอ้อาจจะมีลมเข้านิดนึงนะผมมีลมพัด สำหรับผมเป็นแบบว่าพนักงานส่งของตามร้านนะผมก็เอาเนี่ยไปใช้งานนะผมขับไปใช้งานปกติแหละแต่แบบของแบบ ไม่พอต้องไปแบบเอาของมาใหม่นะผมให้ลูกค้า สำหรับผมว่าแบกได้นะเฮ้ยแบกได้แต่เอาแบบ ลังไว้ข้างหลังอ่ะแล้วก็เอาสายรัดอ่ะ ผูกก็ได้ แต่มันก็ข้อเสียคือมันผูกไม่ได้นะผมมันไม่มีที่เกี่ยวนะเนี่ยมันไม่มีที่เกี่ยว ถ้าเกี่ยวต้องระวังหน่อยนะผม แต่ที่ผมเกี่ยวผมเกี่ยวในรูนี้เนี่ยในรูมันจะมีช่องแบบบากๆอยู่แล้วผมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะมีบากๆอยู่ผมก็ เกี่ยวตรงรูเนี่ยแต่ก็ต้องระวังหน่อยนึงครับผม การใช้งานขนของก็ใส่ได้ ข้างหน้าก็พอวางได้นะ แบบก็มีคนแบบมาซื้อของที่ร้านก็เอาลังเนี่ยวางมาข้างหน้าวางได้ ลังเบียร์นะผมวางได้ แต่ผมก็มีแค่นี้แล้วกันนะข้อดีข้อเสียนะผม หลังจากสี่เดือนสภาพก็คือกระจกหายครับผมมากระจกหายไปแล้ว นี่กระจกหายซื้อที่อุดมาใส่ อ่า แล้วก็ตุ้มปลายแฮนด์นะผม เดโทน่า ของไม่แท้นะของไม่แท้เดโทน่าไม่แท้นะอ่า แล้วก็มีไฟอ่าไฟที่ผมเปลี่ยนมานะผม เป็นไฟเลี้ยวแบบธรรมดานะผม แอล อี ดี ไม่ได้ซื้อแบบแฟลชนะเมื่อก่อนผมใส่แฟลชนะแบบกระพริบห้าครั้งอะปั๊บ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 นะครับผมไม่ได้ใส่ละใส่แบบหลอดธรรมดา ข้างหน้าก็เป็นแบบหรี่หรี่เลี้ยวอ่านี่หรี่เลี้ยวสีขาวแล้วผม แต่ผมก็ไม่ได้แต่งอะไรอ่ะแล้วก็ตรงนี้เมื่อก่อนผมใส่แผ่นรองเท้าแต่ผมถอดออก เพราะว่า น้ำมันขัง เนี่ยน้ำมันขังข้างในนะผมเปียกเลยเอาถอดออกว่า ไอ้ตรงนี้มันเปลี่ยนได้ไม่เป็นไรนะผมซื้อใหม่เปลี่ยนใหม่ได้แต่ถอดออกว่า อ่ะผม spoil แล้วกันว่าจะมีแต่งอะไรมั่งอะเนาะที่ผมแต่งในหัว ก็คือโช้คหลังนะผมจะเปลี่ยน น่าจะโช้คแล้วก็แบบช่วงหน้าหน่อยนึง แต่จานผมไม่เปลี่ยนผมจะจานขนาดเป็นผมจะเปลี่ยนแม่ปั๊มแล้วกัน อ่าประมาณนี้ โอเคผมว่าคลิปนี้มีเท่านี้แล้วกันนะผมคลิปหน้ามีอะไรก็ลืมติดตามกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ